เจาะหรือน้ำบ่เจาะ
นี่ครับ มื้อนี้เมนูเด็ดครับ หัวหน้าเจ๊กเพิ่นว่า ต้มปลาเพิ่นว่า เนี่ย ตะไคร้กับข่าใส่ก่อนเนาะ นี่ครับ กำลังเอาน้ำลงครับ โอ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย นี่เตาถ่านครับมื้อนี้ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ ครับ <laughs> ดังเตาถ่านอยู่ทุ่งนาคักปานหยังพี่น้อง
บ่มีหยัง
นี่ครับ น้ำต้มเฮาครับ อยู่ทุ่งนาเฮาก็มีน้ำอันนี้ใส่อยู่ด้วยครับ <laughs> เอาซาเล้งเข้าไปเอาในบ้านครับ นี่ เอาพอดีต้มเลยเจ๊ก นี่ครับ หัวหน้าเจ๊กเพิ่นว่าเอาลงค้างเลยเพิ่นว่า นี่ครับ โอ้ยครับ ฟินขนาดครับมื้อนี้
สวนเจ้า
<laughs> หมักส้มลงไปครับ
สารคามระบาด
นี่ครับ เอาวางหม้อต้มซะก่อนครับ <laughs> ทางนั้นสิตำแจ่วครับพี่น้อง <laughs> จี้ซะก่อนครับ
ตำใส่ต้มนี่ล่ะ
เอาตำใส่ต้มบ่เอา
แม่น
เฮาสิเฮ็ดจี้แจ่วเฮาเด้ซะ
บ่ ตำใส่ต้มมันยังหอม
อันนี้ตำใส่ต้มครับนี่ โรตารี่ว่าตำใส่ต้ม นี่ครับ โอ้โห ธรรมชาติดีครับ พริกจี้ของแท้ครับ โอ้โห หัก
พอ พอ พอ
พอครับ นี่ครับพี่น้อง เอ้ยครับ สามตัวครับ พอครับ กินมื้อนี้ครับ อันนี้บั้งขาดเลยครับ แต่ว่าบ่ให้มันขาดครับ เดี๋ยวถึงความร้อนมันก็ขาดเองมัน โอ้ย น้ำเดือดปุ๊บๆครับพี่น้อง อีกินแบบธรรมชาติครับ สามคนสามตัวพี่น้อง เอ้ย ใครจะกินมาเด้อครับ นี่ ลงร้อนๆครับ นี่ครับ ห้ามสู้นะเดี๋ยวนี้นะ นี่ครับ รอครับ รอ นี่ครับ โอ้ ทีเด็ดแอมครับ ผักกระแยงครับ นี่ ผักกระแยงแห้งครับ นี่ เอาลงครับ นี่ โอ้ย ขาดบ่ได้ครับ นี่ครับ ความหอมมาเลยครับ อันนี้รสดีครับ พอลี่ว่าใส่รสดีจังหน่อย ปรุงรส มะขามเปียกน้อยครับ ลงไป
น้ำใส่
นี่ครับ หากกะสิได้สูตรนี่นี่ครับ พ่อดอลลี่บอกว่า มึงอย่าคนเด้อ มันสิคาว เพิ่นว่า <laughs> สูตรนี้ครับ ชิมได้หรือยังวะ
ได้
เดี๋ยวแอมชิมก่อนครับ นี่ครับ น้ำ
อย่าลิ้นหลายเลยกูเอ้ย เราค่ะ เอาลิ้นให้เจ้าของเด้อ เก็บจอก ลิ้นให้คนอื่นได้ที่ไหน
โอ้ย ดูดิ ส้มอำลำเลย สุดยอดครับ ผม ต้มปลาให้แอมครับ พร้อมแล้วครับ โอ้ย พี่น้อง นี่ สามโตสามคนครับ <laughs> มีแต่เจ้าสะทางนั้นครับ เดี๋ยวนี้ เอาหัวเด้อ อันนี้หัวเนี่ยเอาไว้ให้กูมางเด้อ ผักกระแยงครับ โอ้ย นี่ครับ ขาดบ่ได้เลยครับ น้ำซุปครับ ว่าเมื่อกี้นี่ดึงเข้าไปเนี่ย ฮอตลำไส้จวดเลยพี่น้อง
ผู้ใดกินหัว
คลิปก้อนนั้นนี่ยังก็กิน ผู้ใดกินพุงหนาวอ่ะ พวกเราอ่ะ คลิปนี้ผู้ใดกินหัวครับ ซักครับ เดี๋ยวนี้ นี่ นี่ครับ
ผู้ใดกินหัว
พอเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว
ต้มไม่หมดเลย
เฮ้ย
กะละมังก็มีพู้นน่ะ
เอ๊ะ
ไปเบิ่งในกะละมังพู้นน่ะ
นี่ครับ สังเกตภาพรวมครับ
พู้นน่ะ ในกะละมังพู้นน่ะ
ในกะละมังก็เหลือครับ เอ้ย มาเบิ่งไอ้อยู่ในกินครับมื้อนี้ฮะ หลายบ่พี่น้อง นี่ครับ โอ้ยครับ สุดยอดครับ นี่ครับ มาครับผม แซ่บๆ นะแม่แอมครับ